เปิดขุมทรัพย์ชาดาไทยเศรษฐ์ เจ้าพ่อสแกกรัง สู่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี ปรากฏชื่อของนายชาดาไทยเศรษฐ์ สส.อุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูชีวิตสุดผาดโผนและเปิดขุมทรัพย์ของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคนล่าสุด ชีวิตวัยเด็กของนายชาดานั้นค่อนข้างลำบาก ตอนที่อายุ 7 ขวบพ่อของเขาถูกยิงเสียชีวิต ในเวลา 7 ปีต่อมาแม่ของชาดาถูกยิงเสียชีวิตอีกคน ในปีเดียวกันพี่ชายก็ถูกยิงเสียชีวิต เหลือเพียงนายชาดากับมนัญญาผู้เป็นน้องสาว ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน2คน นายชาดาไทยเศรษฐ์มีชีวิตที่ผาดโผน ในปี 2546 เคยถูกจับในข้อหาจ้างวานฆ่า สมเกียรติจันทร์หิรัญ เลขานุการของประแสงมงคลสิริ สส.พรรคไทยรักไทย แต่สุดท้ายศาลพิพากษายกฟ้องในปี 2548 ต่อมาวันที่ 20 สิงหาคม 2555 นายชาดาถูกลอบยิงที่จังหวัดนครราชสีมา แต่กลับไปโดนฟารุตไทยเศรษฐ์ผู้เป็นบุตรถูกยิงเสียชีวิตบนรถของชาดา ซึ่งขณะนั้นชาดานั่งอยู่บนรถของเพื่อน จากนั้นในปี 2560 ตำรวจทหารเข้าค้นบ้านนายชาดา และแจ้งข้อหาพกอาวุธสงครามไว้ในครอบครอง นายชาดาได้แสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน กับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ โดยแจ้งสถานะว่าหย่าเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2544 มีทรัพย์สิน 147,047,605 บาท เป็นเงินสด 1.5 ล้านบาท เงินฝาก 18,885,247 บาท เงินลงทุน 20,851,000 บาท ที่ดิน 57 แปลง ส่วนใหญ่ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี มูลค่ารวม 40,187,040 บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง 5 หลัง 10.8 ล้านบาท ยานพาหนะเป็นรถยนต์ 5 คัน รถจักรยานยนต์ 7 คัน มูลค่า 4,850,000 บาท สิทธิและสัมปทาน 9,670,702 บาท ทรัพย์สินอื่น 41,610,000 บาท หนี้สิน 638,185 บาท โดยแจ้งว่าเป็นหนี้ธนาคาร นายชาดายังแจ้งถือครองพระเครื่องรวม 18 องค์ จำวันเดือนปีที่ได้มาไม่ได้ มูลค่ารวม 14,980,000 บาท สร้อยคอและสร้อยข้อมือทองคำขาว 5 เส้น 1 ล้านบาท สร้อยคอทองคำขาวจี้หยกและแหวนหยก 5 ชิ้น 2.5 ล้านบาท แหวนเพชรและแหวนหยก 2 ชิ้น 1.1 ล้านบาท นาฬิกา 24 เรือน 11.9 ล้านบาท กระเป๋าเดินทาง 11 ใบ 500,000 บาท ปืน 10 กระบอก 500,000 บาท อาวุธปืนอีก 13 กระบอก 800,000 บาท นาฬิกาปาเต็ก ฟิลิป 2 เรือนได้มาเมื่อปี 2565 เรือนแรก 2.8 ล้านบาท เรือนที่ 2 2.9 ล้านบาท